นะมาเริ่มต้นที่คลาสที่ 1 ก็แผนนะครับเป็นแบบ binary 1แตก2นะครับแต่ที่นี่ 3 ชั้น rerun นะ3 ชั้น rerun นะครับ โดยที่ ระบบจะใช้รายได้กำไรนะครับจะใช้กำไรเอาไป rerun รีรอบใหม่นะครับ โอเคที่นี่นะก็จะแบ่งรายได้ออกเป็น 2 ก้อนนะก้อนที่ 1 ก็คือเป็นค่าชั้น นะครับ 80% นะครับก้อนที่2นี่เป็น uni level นะครับ ซึ่งการที่เขามี uni level เนี่ยเป็นของโคตรดีนะครับทุกท่าน การที่มี uni เนี่ยเพราะว่าโดยปกติเนี่ย แผนมันออกแบบมา 3 ชั้นใช่ไหม ตัวเราเนี่ยพอมีชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย พอเต็ม 3 ชั้นใช่ไหมเราก็จะรู้สึกว่าโอ้มันเหมือนแบบหลุดชั้นน่ะ พอหลุดชั้นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันจะ โอ้ยมันจะไม่ได้อะไรหรือเปล่าใช่ไหมแต่การที่มันมี uni level เนี่ยลึกไปอีก 8 ชั้นเนี่ย นะครับโอเค 3 ชั้นคุณจะหลุดเพราะว่าคุณจะได้นะจาก 5 เนี่ยคุณจะวิ่งไปที่ 10 โดยอัตโนมัติเนี่ย ไปที่ คลาสที่ 2 นะ 10 เหรียญเนี่ย นะซึ่งบางคนก็บอกโอ้แค่ 3 ชั้นแล้วนะไปคลาสใหม่เลยแล้วทีนี้คน ใต้เนี่ยนะครับที่เขามาชั้นที่ 4 ชั้นที่ 5 ชั้นที่ 6เนี่ย ฉันจะ ไม่มีโอกาสได้รับรายได้หรือเปล่าโนไม่ใช่นะครับที่นี่นะครับ ท่านก็ยังมีโอกาสได้รับรายได้ถึงแม้ท่านจะลุกออกจากวงนี้แล้วนะ <laughs> นะครับท่านลุกออกจากวงนี้ไปวงใหม่แล้วเนี่ยแต่ท่านก็ยังรับรายได้ครับจาก uni level 8 ชั้นเนี่ย นะโอเคอ่ะก็มาดูนะครับในแต่ละชั้นนั้นในการจ่ายนะครับชั้นที่1เนี่ยอยู่ที่ 10% ครับ10% จะมี 2 รหัสเนาะเนี่ย นะชั้นที่1เนี่ย 10% 2 รหัส รหัสละ 1 เหรียญ นะครับ 0.5 เหรียญเนาะเท่ากับประมาณ 0.5 เหรียญก็รวมแล้วจะ 1 เหรียญนะครับมาชั้นที่2ครับชั้นที่2เนี่ยมี 4 เม็ดตรงเนี้ย เม็ดละ 20% นะครับเม็ดละ 20% ตรงนี้ 4 เหรียญ นะครับ มีรายได้ลงกัน4 เหรียญนะครับแล้วจากนั้นชั้นที่3เนี่ย 50% นะ 50% เนี่ย จะมีรายได้นะครับอยู่ที่ 5 เหรียญนะ5 เหรียญตรงนี้ 2 เม็ดนี้นะครับ ที่เหลือเนี่ยอีก 6 เม็ดเนี่ยเขาจะเก็บเอาไว้ก็คือ 4 เม็ดแรกเนี่ยเอาไปขึ้นคลาสที่ 2 แล้วอีก 2 เม็ดเนี่ยเอาไป rerun ก็คือ rerun ลงไปต่อข้างล่างไปช่วยทีม นะครับไปช่วยทีม และจากนั้น uni level เนี่ยมีอีกนะครับ จะแรก 6% เนาะ ต่อเนาะอันนี้สำหรับ คลาสที่1นะครับ นะเดี๋ยวรายได้รวม <coughs> จะระบุอีกทีหนึ่งนะครับแต่ให้รู้ว่า กลไกการทำงานของมันเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่า3ชั้น 3ชั้น rerun นะครับ3ชั้น rerun แล้วไปต่อนะครับ มาดูคลาสที่2คลาสที่2ก็วงจรเหมือนเดิมครับนะ คลาสที่1ถึง2เนี่ย ไอ้คลาสที่1ถึง4เนี่ยจะไม่มีค่าแนะนำให้นะจะไม่มีค่าแนะนำนะครับ นะ จะไม่มีค่าแนะนำ เนี่ย ตรงนี้จะไม่มีค่าแนะนำนะครับ ไม่มีค่าแนะนำ นะส่วนรายได้ก็3ชั้นนะครับเลเวลเนี่ยมี3ชั้นก็คือชั้น1 20ชั้นที่2ชั้น1 10ชั้น2 20ชั้นที่3 50% นะครับจากนั้นก็จะมี uni อีก8ชั้นเหมือนกันนะครับ คลาส2คลาส3นะก็เหมือนกันนะครับคลาส4เหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็มาคลาสพิเศษก็คือคลาสที่5สำหรับคลาสที่5นี้ก็จะ แตกต่างนะครับก็ตรงที่ มีค่าแนะนำครับคลาสที่5นี้ค่าแนะนำ 40% เลย นะครับสำหรับคลาสที่5นะคลาสที่5นะครับโดยที่ใช้125 ดอลลาร์นะครับแล้วก็บวก IP อีก 13,750 IP นะซึ่งก็ประมาณ 4,000 กว่าบาทเนาะคลาสนี้นะครับแต่ท่านแนะนำมาเนี่ย ถ้าเขา up class ที่5เนี่ย ก็คือคุณจะได้ค่าแนะนำ 40% ก็คือคุณจะได้รับ50 ดอลลาร์ทันทีเลยนะ50 ดอลลาร์นะครับและคุณจะได้รับแบบนี้ตลอดไปครับทุกครั้งที่เขา rerun แล้วเกิดใหม่ ไป100 รอบคุณก็ได้รับทั้ง100 รอบไป1,000 รอบคุณก็ได้รับทั้ง1,000 รอบครับทุกคลาสเหมือนกันนะครับตั้งแต่1ถึง5เนี่ยทุกครั้งที่เขา rerun รีรอบเนี่ย คุณก็จะได้รับใหม่ทั้งหมดเพียงแต่ว่าในเฉพาะส่วนของค่าแนะนำเนี่ยจะมีเฉพาะคลาส5อย่างเดียวเนาะ ทุกครั้งที่เขา rerun รีรอบเนี่ยคุณก็จะได้เนี่ย พอ rerun ใหม่ปุ๊บเนี่ย50 US เข้ากระเป๋าก่อนเลยนะครับค่าแนะนำนะครับจากนั้นก็จะมีค่าชั้นนะ50% นะครับแล้วก็ uni อีก 10% นะครับ ก็คือคลาสที่1ถึง4เนี่ยเขาจะแบ่งรายได้ออกเป็น2ก้อนใช่ไหม แบ่งรายได้ออกเป็น2ก้อนก็คือจะมี 80% สำหรับค่าชั้น นะแล้วก็ 20% สำหรับ uni แต่สำหรับคลาสที่5เนี่ยจะแบ่งเงินออกเป็น3ก้อนนะครับคือก้อนที่1เนี่ย มีค่าแนะนำ ก้อนที่2ก็คือค่าชั้นมาอยู่ที่50นะครับ แล้วก็ ยูนิอยู่ที่ 10% เห็นไหมค่าแนะนำนี่เยอะมากนะ ฮะเกือบครึ่งหนึ่งอะนะครับ แล้วก็มาเป็นค่าชั้นอยู่ที่ 50% แล้วก็ยูนินะครับ ก็การที่ระบบมีการ แจ้งเอาไว้นะครับ มาดูสรุปรายได้เฉพาะยูนินะครับ รายได้เฉพาะยูนินะ ในคลาสที่1เนี่ย ถ้าเต็ม12ถ้าเต็ม8ชั้นเนี่ย นะถ้าเต็ม8ชั้นเนี่ยคุณจะได้อยู่ที่896ก็คือพูดง่ายๆ ตัวท่านเนาะ ลงมาเนี่ย ลงมาทั้งหมด8ชั้นเนี่ย นะครับนะ นับไปเนี่ย8ชั้นเนี่ย8ชั้นนี่คุณจะมี รหัสอยู่ใต้คุณเนี่ยประมาณ510 ID นะครับ510 ID เนี่ยคุณจะได้รับเนี่ยตรงนี้นะครับสำหรับคลาสที่1 896 บาท คลาสที่2ครับคลาสที่2 10 เหรียญเนี่ยนะคุณจะได้อยู่นี่นะอยู่ที่ 1,792 นะครับคลาสที่3 20 เหรียญคุณจะมีรับรายได้อยู่นี้เนี่ย 3,584 คลาสที่4ครับคุณจะได้อยู่นี้อยู่ที่ 7,168 บาท คลาสที่5ครับอยู่นี้เลเวล นะครบ8ชั้นนะคุณจะได้ที่ 11,200 นะครับรวมแล้วนะครับยูนิเลเวลทั้งหมดเนี่ยนะ ทั้ง5คลาสเนี่ยต่อ1รอบนะครับคุณจะได้รับ 68,897 บาท ต่อ1รอบแล้วคุณลงทุนเท่าไหร่นะ 7,000 ใช่ไหม แต่ ถ้าคุณทั้ง ครบ1รอบเนี่ยทั้ง5คลาสอะรับไปแล้ว 68,000 เป็นไงเกินคุ้มไหมครับเกือบ10เท่าอ่ะเฉพาะยูนี่นะไม่ได้เกี่ยวกับค่าชั้นนะครับ ชั้น1ชั้น2ชั้น3อ่ะ นะยังไม่เกี่ยวนะครับ แล้ว ชดตัวยูนิเนี่ย ทุกท่านดูให้ดีนะ ในรอบที่1เนี่ยโอเคปกติแล้วเนี่ยอันนี้5เหรียญใช่ไหมพอคุณครบ3ชั้นเนี่ย ระบบเป็นไงครับ rerun ใช่ไหม rerun ก็ลงมาใต้ล่างเสร็จแล้ว นอกจาก rerun ลงมาช่วยข้างล่างแล้วนะครับคุณก็จะลุกระบบนะ ก็จะลุกมาเป็น คลาสที่2ใช่ไหม คลาสที่2อยู่ที่10เหรียญ พอคลาสที่2เนี่ยครบ3ชั้นก็ rerun ลงมาแล้วก็ลุกไปต่อไปที่20นะ พอครบ3ชั้นก็ rerun ลงมาช่วยข้างล่างแล้วลุกต่อไปที่เท่าไหร่ครับ40จะเป็นอย่างเงี้ย นะ แต่3ชั้นลุกไปก็จริงนะแต่ท่านยังได้รับยูนี่เนี่ยนะครับไปถึงอีก510รหัสเนี่ยคุณ3ชั้น3ชั้นกี่เม็ดอะ14เม็ดใช่ไหม3ชั้นนี่คือ14เม็ดคุณได้รับ14เม็ดนะครับแต่อีกประมาณ400กว่า ID ที่อยู่ข้างล่างคุณก็ยังได้รับต่อไปนะ แล้วคุณคิดดูนะ สมมติว่าคุณ คุณผังแรกเนี่ยคุณ rerun เสร็จการ rerun เนี่ยลงไปต่อข้างล่างแต่การไปต่อข้างล่างเนี่ยก็เหมือนกับคุณแบบ มันเป็นมาอีกผังหนึ่งของคุณน่ะ คุณมาอีกผังหนึ่งของคุณน่ะแต่อีกผังเนี่ยคุณก็ยังรับไปได้อีก8ชั้นน่ะ นะ8ชั้นเนี่ย พอ rerun รอบที่3เนี่ยมาอีกนะคุณก็มี uni อีก8ชั้นน่ะ นะครับเห็นไหมครับว่า uni ซ้อน uni ซ้อน uni เข้าไปเนี่ย โอ้โหมันจะขนาดไหนนะครับและนี่เฉพาะแต่ละคลาสนะ คลาส5นี่ก็ ประมาณหนึ่งพอมาคลาสที่10อ่ะนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ นะคลาส10คลาส10 20 40แล้วคลาสที่5อีกล่ะนะครับเมื่อมันครบรอบแล้วมันหมุนวนต่อไปเนี่ยแต่ละรอบคือเหมือนกับเป็นการเริ่มใหม่เพราะว่ามันเป็นเม็ดเงินใหม่แต่ว่าเป็นเม็ดเงินผมบอกว่าไม่ต้องเก่งหรอก ขอแค่เข้าใจแล้วก็มาทำอ่ะ มันก็ ผลลัพธ์ก็ได้ตามนี้เลย นะฮะความที่ง่ายของมันนะฮะ โอเคนั้นนะครับ สร้างทีมคือ คำตอบนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่นี่นะวิธีคุณจะได้รับนะครับรายได้ที่แบบว่า ไวเนาะ ไวนะครับแล้วก็เป็นการสร้างทีมเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าให้ทุกท่านเนี่ย มาคลาสที่1เนี่ย แนะนำนะครับแนะนำให้ลงมาแบบ trio เลยแนะนำมา trio เลยนะครับ เพราะคลาสที่1มัน5เหรียญเนาะ3เม็ดนี่ก็525บาทเองครับรหัสที่1 2 3ของท่านอ่ะ จัด trio มาเลยครับจากนั้น คุณก็แนะนำเพื่อนมานะสมมติใน A นะครับ ใน A มาปุ๊บจัด trio เลยครับ พอใน A มาปุ๊บเนี่ย คุณเห็นอะไรไหมครับว่าถ้าใน A เม็ดใน A มาปุ๊บเนี่ย เม็ดที่2ของคุณ ได้เท่าไหร่ครับ 10% ยังไม่พอ มาเม็ดบนสุดของคุณเนี่ยตรงนี้ได้เท่าไหร่20% เนาะ แล้วพอใน A ชวนใครมาปุ๊บเนี่ยโอเคใน A ตัวใน A เองเนี่ยได้ 10% แต่เม็ดที่2คุณได้เท่าไหร่20เม็ดที่3คุณได้เท่าไหร่ 50% เห็นไหม2 3นี่เอาไว้สำหรับกินเด้งนะครับนะ พอคุณแนะนำใน B มาB มาเลย trio ใน C มา trio เลยเพื่อน นะครับใน D มา ก็ trio เห็นไหมครับมาแค่4คนเนี่ย เป็นยังไงครับคุณครบ3ชั้นไหมครบ3ชั้นครับเป็น เกิดอะไรขึ้นคุณก็ rerun เลยลงมาช่วยข้างล่าง นะเสร็จแล้วยังไม่พอเห็นไหมระบบก็จะดันคุณมาที่คลาสที่2 10เหรียญเนี่ยโดยอัตโนมัติมาตั้งรอเลยเห็นไหมฮะ ทำงานกับคน4คนลง trio ไปเลย525เองไม่เท่าไหร่นะครับ จากนั้นปุ๊บอ่ะส่งต่อ A ทำตาม A ก็ไปแนะนำมา แค่ A แนะนำมาซ้ายขวาเนี่ย2เม็ดเนี่ยหรือ B เนี่ยแนะนำมาซ้ายขวาอีก2เม็ดอ่ะเป็นไงครับ รหัสที่2คุณ เต็ม3ชั้นไหมเต็ม3ชั้นครับรหัสที่2คุณทำไง ลงมาช่วยนะต่อข้างล่างเนี่ยคุณอยู่ตรงนี้เป็นคุณเป็นแม่เขานะในรอบเนี้ยเขาก็มาต่อนะเสร็จแล้วไม่พอ นะครับ มันเป็นรหัสที่ระบบมันดันมา20มันดันมา10เหรียญใช่ไหมคุณก็มาต่อตัวเอง เนี่ย ที่เดิมเลย นะครับ แค่2คนเนี่ยนะครับ ตัว ABCD ยังไม่ rerun แต่ <coughs> หมายเลข3เราเป็นไงครับ rerun และ rerun ไปไหนไปต่อแม่ก็คือต่อเราอยู่ตรงนี้ในรอบแรก นะก็จะมาช่วยทางฝั่งนี้นะเพราะถ้าเกิดมันอยู่ที่แม่ครับ แม่ไปตกฝั่งไหนนะลูกก็จะตามไป เสร็จแล้วปุ๊บ ใน B หมายเลข3ของเราเนี่ยก็จะ วิ่งนะครับ เกิดใหม่มาอีกนะครับ มาที่10เหรียญก็มาต่ออยู่อย่างเงี้ย จากนั้นใน A พอเต็ม3ชั้นใน A ไปไหน ใน A ก็ต้องมาต่อแม่ตรงนี้เห็นไหม ใน A มาต่อแม่เสร็จไม่พอนะครับ ไอ้ชั้น10เหรียญใน A วิ่งตามมานี่อีกเห็นไหมฮะ มันก็จะเกิดแบบ scenario แบบนี้นะครับ แต่โอเคในการทำงานเนี่ย A B C D เนี่ยมันอาจจะเก่งไม่เท่ากันใช่ไหม ใน D อาจจะเต็ม3ชั้นก่อน ถ้าใน D เต็ม3ชั้นก่อนนะครับใน D ก็ไปเกิดใน D ก็ rerun ใช่ไหม rerun ไปไหนแค่นี่ rerun แล้วลงมาต่อนี่แต่ไม่พอเกิดใหม่มาอยู่ตรงนี้อีกเนี่ยใน D มันจะมาอยู่นี่เลยเห็นไหม นะครับ ใน B ก็อาจจะตามมานะครับ ก็ลงมาต่อตรงนี้ แล้วยังเกิดใหม่นะในคลาสที่2นะมาอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ย เห็นไหมครับว่าการที่เรา ใช้หมายเลข1แนะนำเนี่ย คุณก็จะเห็นว่าเห็นไหมระบบเนี่ยใน D ยังวิ่งมาซ้ายได้นะครับ ทางซ้ายก็จะวิ่งมาขวาได้นะครับ เนี่ยเป็นการช่วยกันทั้งทีม